ครับกับรถเฮียไก่ครับเป็น Honda ซึ่งกระจังหน้าเป็นสีเงิน และมีริ้วรอยเยอะมากนะครับ ลำนี้โอเค เดี๋ยวมาแลบเป็น black chromium ครับ นี่ไงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ความฉ่ำความใสของฟิล์มนะฮะนี้ดึงริ้วรอย ที่หมองคล้ำนะฮะอันล่างซึ่งเป็นการได้สีมาครับ ก็สามารถหุ้มทับได้เลยครับ โอ้โหเป็นไง สวยฉ่ำดำดุ เป็นงาน black chromium ครับ ครับ แล้วก็ มีชิ้นบนออทั้งหมดเลยนะครับ ทุกชิ้นเลยนะฮะ ข้างหน้าเป็นกระจังหน้าสีเงินซึ่งมีริ้วรอย หรือเป็น สิ่งที่รบกวนสายตาครับ หลังจากนี้ต่อไปก็เป็นชิ้นงาน black chromium แล้วนะครับ สวยมาก สวยจริงๆนะอันนี้เป็นยักษ์เป็นสิ่งโลโก้เลยครับ โอเค ชุดหน้า ชุดหน้ายากมากครับ ชุดนี้อยู่ที่ราคา 2,500 บาทครับ ชุดหน้าแล้วก็เข็มขัดข้างหลัง นะครับ นี่ไง ความมันเงากลับมาแล้วครับเป็น black chromium ครับเป็นเข็มขัดหลังด้วยนะฮะ จุดนี้รวมให้เลยนะครับ 2,500 บาท โอเค มาดูความฉ่ำดำเงาแบบ black chromium ครับ สวยมาก สวยจริงๆนะจ๊ะ ตัดกับรถสีขาวเลยนะครับ เอาละครับฝากด้วยครับ แล้วก็ติดต่องานได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 0850594342 ขอบคุณครับ